ของเฮเนี่ยจะเป็นประสบการณ์การเห็นองคชาตของจริงครั้งแรก ด้วยความที่เราตอนนั้น 17จำได้เลยอายุ 17ม.5 ยังไม่เคยเห็นของจริงเราก็เห็นแต่หนังโป๊เอยหนังสือโป๊เอยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเน็ตเริ่มเร็วแล้วคือเฮอ่ะเราด้วยความที่เราเห็นองคชาตของผู้ชายอะค่ะแบบว่าในหนังโป๊อะก็คือเราก็จะเห็นแบบทรงแบบสวยๆอะเพราะด้วยความที่ชอบดูของฝรั่ง บอกได้ปะชอบดูของฝรั่งแล้วเราก็แบบไปเห็นของฝรั่งมาก่อนแล้วอู้แบบสีก็คือเหมือนแบบ get ป่ะสีฝรั่งอะมึงแล้วก็แบบทรงก็สวยๆแบบตามฝรั่งอะแล้วตอนนั้นไปดูอยู่พัทยาไปดูโชว์โป๊เพื่อนเป็นผู้จัดการโชว์โป๊เพื่อนก็เลยแบบเพื่อนก็ถามว่าเคยเข้าไปไหมนี่ก็บอกไม่เคยเห็น ผู้ชายแก้ผ้าเลยนี่ก็บอกว่าไปเดี๋ยวพาไปเข้าไปพร้อมทัวร์จีนอะไรอย่างงี้จะได้เข้าฟรีนี่ก็ใส่ฮู้ดนั่งเงียบๆดำๆครึ้มๆอยู่คนเดียวแล้วแบบแม่งเปิดตัวมาใช่ป่ะแม่งเปิดมันไม่ใช่โชว์โป๊แบบโป๊นิดอะมันเป็นโป๊แบบ แก้ผ้าหมดเลยแล้วก็ กันตรงหน้าเลยอ่ะ
ตบมืออยู่นะ
นั่นแหละตกไหมล่ะก็แบบดึบดึบดึบกันข้างหน้าเลยก็คือเห็นหมดเลยแล้วเรามันไม่ใช่แบบสองคนอ่ะมันเป็นแบบเป็น10อ่ะยืนล้อมกันอย่างเงี้ยแล้วแก้ผ้าหมดทุกคนแล้วอ่ะมันก็ทำให้เรา realize แบบทำให้เรา เข้าใจว่าองคชาตของผู้ชายอ่ะมันไม่ได้มีทรงและสี และความยาวเดียวกันหมดทุกคนคือตอนแล้วก็หลังจากนั้นก็คือร้องไห้ เพราะว่ารู้สึกมึงมันทั้งผิดหวังใช่หนึ่งผิดหวังสอง
ผิดหวัง
มันน่ากลัวเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นโชว์โป๊ใช่ไหมล่ะคนเขาก็ต้องแบบมันทรงมันแปลกอะทั้งฝั่งมุกเอยผ่าเบนหมู มาละแล้วก็อะไร ลูกยอคือแบบเคี้ยแบบอะไรไม่รู้ว่ามึงแบบงอหักสีแบบมีสีม่วงด้วยอะ คืออยากรู้มึงโดนชงไข่
เดี๋ยว ว่า
เนี่ย
เหรอ
สีม่วงอ้วกเขาต้องตัดทิ้งอะไร
อันเนี้ย ตัดไปเลยได้ป่ะแล้วเดี๋ยวถ่ายใหม่ว่าเป็นกูอ่ะเพิ่งรู้เรื่องนี้
สี ม่วงน่าจะเกิดจากการที่ฉีดน้ำมันมะกอกมา
อันเนี้ยคือ sex education
แล้วมันเน่าหรือเปล่าวะ
เพิ่งรู้เหมือนกันไอ้
มึงกูแบบกูจำได้ว่าแบบมึงมันน่าเกลียดอ่ะกูมึงเคยเห็นไอ้เนี่ย Gladiator ป่ะ แบบอีเหี้ยแบบอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนแล้วโชว์ของมึงคือเป็นผู้ชายซัดกับผู้ชาย
สีแบบเสื้อ
ไม่เป็นผู้ชายเอากับผู้กระเทย เป็นผู้ชายเอากับกระเทยเขา
แล้วรู้ได้ไงเป็นกระเทยอ่ะเพราะเขาก็มีหำเหรอ
กระเทย ไม่มีจิ๋มแล้วเขาจะเอาไงมีจิ๋มเป็นกระเทยผ่าแล้วแล้วก็กับผู้ชายแล้วเขาก็มาเอากันเลยแล้วเขาก็แบบวนกันอ่ะแล้วก็แบบเห็นทุกอันอ่ะแล้วแบบงอซ้ายทีขวาทีขึ้นลงหักงอตุ่มบวม
อ๋อ อ๋อ
กูแบบกูร้องไห้แล้วกูวิ่งออกไปเลยอ่ะแล้วเพื่อนถามว่าเป็นอะไรทำไมร้องไห้นี่ก็แบบว่า เห็นจู แล้วเพื่อนถามทำไมเห็นจูทำไม ไม่เหมือนไม่เหมือนแล้วกูพูดแบบกูพูดไม่ออกเลยตอนนั้นคือแบบ ถามว่าเวอร์ไปหรือเปล่าทำไมเห็นจูมึง ผู้หญิงคนนึงอ่ะ ที่มีความฝัน ว่า
ประเทศใจจะเจริญ
แกได้แบบว่าบริเวณนั้นอ่ะมันจะสวยงามและน่าสัมผัสมากกว่านั้นอ่ะเพราะว่าเหมือนเราก็รู้มามากแล้วเนาะว่าเดี๋ยวเราโตไปเราก็ต้องได้ใช้มันอ่ะแล้วกูก็นึกว่ากูจะได้ใช้อันสวยๆอ่ะ
อ่า
มึงไปรู้จากตรงไหนวะ
หนังโป๊ไง
กูอยากรู้ว่าการที่มึงรู้เนี่ยมึงจังหวะไหนที่มึงมานั่งตรัสรู้ว่า
หนังไม่คือแบบมึงก็จะว่ามันเด็กอ่ะมันแบบมันโลกสวยอ่ะมันแบบพอเราเห็นอันนี้เราก็คิดว่าแบบอ๋อเหี้ยของทุกคนก็ต้องแบบเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่า
แล้วแบบนี้ก็คือสวยอ่ะ
นึกออกนึกออก
แบบนี้ก็คือแบบตรงแบบดีอ่ะแบบอ่ะแล้วก็พอไปเห็นของจริงก็คือแบบว่าช็อกแล้วก็ใจเสียไปพักขวัญเสียไปพักนึงเลยอะก็คืออย่างที่เฮเล่าไปนะคะก็ไม่ได้หมายความว่าของใครดีกว่าหรือแย่กว่านะคะแต่ว่าด้วยความที่คนเรามันมีหลากหลายแบบถ้าตราบใดก็ถ้าเราเข้าใจความหลากหลายความ diversity ของจู่แล้วอะมันก็ทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อหลากหลายแบบแต่ถ้าแต่เหมือนถ้า mindset เราเข้าใจว่าแบบมันต้องมีแบบนี้อ่ะมันก็จะทำให้เรามองว่า อันนี้สวยอันที่กูแบบอันที่กูเข้าใจอันที่กูรู้จักอ่ะมันคือแบบ standard แล้วมันก็เราก็คิดว่าทุกอันต้องเป็นแบบนี้ถ้าอันไหนไม่เป็นแบบนี้แปลว่าอันนั้นอ่ะผิดปกติแต่ที่จริงไม่ใช่ แต่ก็อาจจะผิดปกติจริงๆแต่อาจจะไม่ใช่ get ป่ะมันก็แบบมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างเงี้ย